สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับอยู่กับช่องริวเบาครับนี่ โอ้อยู่กับผอ.จรวยครับสวัสดีครับ โอ้ ลงมาแล้วครับนี่ จะทันฝนไหมนี่ จะทันฝนไหม
เสร็จแล้วเนี่ย
มันมาแล้วนะนะ มันมาแล้วนะ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว <laughs> แค่นี้จิ๊บจิ๊บ <laughs> นี่ครับเจ้าเนโม ห้าจี ถอยดินครับ โอ้ อ่ะลุยงานต่อเลยครับ เย้ หัวหน้าจุ้ย เอาเลยบ่ <laughs> อืม <laughs> โอ้ มาถึงเฉย ผมยอมแล้วนะจุ้ย <laughs> โอ้ ฮึฮึ นี่ครับน่าจะ ตักดินตรงนั้นมาถมลงตรงน้ำนี่ครับ อ้าว โทนหนึ่งก็วิ่งนี่ครับนี่ นี่ครับไล่น้ำไปแล้ว เทไหนเนาะน่ะเสียต้อม อืม หัวหน้าจุ้ย ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อ ไม่เอาเหมือนเสียสาเด้อ อู้ <laughs> ไม่เอา มันจะเปียกเลย ดูครับถมน้ำนี่ อืม <laughs> โหแต่ เปียกหมดแล้ว ดูครับนี่โยนแต่ละครั้งนี่ อืม <laughs> เจ้ย โยนเบาๆ มันเรอะ อืม โหดมาก สายโหด เอ้ยหมดน้ำไม่ได้แล้วหมดน้ำไม่แกล้งแล้ว แหว่งแหว่งแหว่ง คือมาใกล้แหละ บ่เอาเด้อหนีก่อนครับทุกคน ครับเจ้านิโม ห้าจี ก็ถอยดินอยู่ข้างบนครับแต่งขอบสระครับนี่ เจ้าสามสองศูนย์ก็ จะหนักจะเต็ม ไว้เบิดหน้าไม่แกล้งคอยแล้วเจ้าบาทนี่ ไว้ท่าเด้อไว้ท่าเด้อ อ้าวอ้าวอ้าว คือเดินมาไกลกันเรื่อยๆล่ะ ว้าย อันตรายครับ ครับมา ให้ถมน้ำครับ ให้มันดูสวยงาม ตามท้องเรื่อง ไปแล้วครับ นึกว่าจะมาซัดน้ำตรงนี้ใส่ผม โอ้เดินหนีมาบักไก่ อู้ หัวหน้าจุ้ย ครึ่งแท็กเลยนะ ไม่ใช่ครึ่งแท็กดิ ท่วมแท็กแล้ว มันสิบ่จบงานเด้เจ้า รีดขี้ไปครับนะ เราว่าจะไปยืนอยู่ใกล้อาจารย์ชายบ้านนะก็ เสียวครับ อันนี้ก็แกล้งเหมือนกัน ไม่ไปลงไปใกล้ได้มาดูอาจารย์ชายครับแดดร้อน นู่นครับบรรยากาศ มืดตึ๊บ น่าจะเดินขึ้นมาแล้วครับนี่ ผอกับอาจารย์ครับนี่ เนี่ยลุยงานกันสองคันครับวันนี้ไม่ต้องใช้รถดำแล้วน่าจะหมดงานแล้วครับรถดำนี่ ดินพอไหมหัวหน้าจรวย มันจะไม่พอได้นี่ อ่ะจะขึ้นมายัง อาจารย์ชายก็ทอยดีนะครับทีละนิดครับเพราะว่าต้องแต่งสาครับ ดึงมากไม่ได้ครับเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวมันจะไม่พอ อ่ะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องริวเบาๆด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อไปครับบ๊ายบายจุ๊บๆ